มาดูการเก็บข้าวที่บ่มไว้ของผมนะครับ ก็ กะละมังใส่น้ำนะครับ ถ้าไม่ใส่เดี๋ยวมดมันจะ มันจะไต่เข้าไป นะครับเพื่อกินเมล็ดข้าวที่บ่มไว้นะฮะ อันนี้ก็เป็นฝา ถัง หรืออะไรก็ได้นะครับที่มันสามารถ ปิดเพื่ออบอันนี้ได้นะครับ แล้วก็ถัง อันจริงๆมันดูเป็นระเบียบกว่านี้นะผมเปิดมาดูแล้วนะครับ ก็เอาอะไรให้มัน ทับไปอีกชั้นหนึ่งก่อนนะครับให้มันเขาเรียกอะไรอะ ให้มัน แน่นอะ นี่นะครับผมแช่น้ำสองคืน ก่อนแช่น้ำผม ตากแดด ครึ่งวันนะครับวันนั้นแดดแรงนะครับ อันนี้เป็นเวสสันตระนะฮะ ก็เดี๋ยววันนี้จะหว่านกล้าแล้ว นะครับบ่มเอ้ยแช่น้ำสองคืนนะฮะแช่น้ำสองคืนแล้วก็ อบในเนี้ย คืนหนึ่ง นะครับก็คือเมื่อคืน คืนเดียว อันนี้ก็พร้อมหว่านแล้วนะครับ ประมาณนี้